ก็ใจหายครับเพราะว่าจริงๆอ่ะบ้านหนูจะสอนกันอยู่แล้วในเรื่องของแบบว่าเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ได้แบบว่าแล้วอย่างหนึ่งแม่เขาพูดทุกวันอยู่แล้วคือบ้านหนูจะพูดเรื่องความตายทุกวันกันอยู่แล้วแต่แค่มันไวมันไวจนที่แบบว่ายังคุยกันอยู่เลยวันที่หนึ่งอะค่ะที่ผ่านมาคุยกันอยู่เลยแล้วก็แม่ก็เหมือนแบบกินข้าวแล้วจุกๆหน้าอกแล้วก็เซลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่า แม่หายใจแปลกๆก็เลยเรียก ambulance มารับแม่ไปเรียกรถโรงพยาบาลมารับ ก็ยังแบบยังตอบโต้คุยกันปกติตอนอยู่บนรถ ambulance ก็ยังคุยกันปกติทุกอย่างยังดูเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะแค่รู้สึกว่าแม่หายใจแปลกๆแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลนะคะแค่นอนไอซียูประมาณคืนเดียวค่ะเสียเลยแล้วไม่ได้คุยกันไม่ได้ลาไม่มีโอกาสได้แบบ โอกาสได้คุยกันเลยอะค่ะแบบทุกอย่างมันไวมากจนเราแบบตั้งตัวไม่ทันแล้วพอรู้ว่าแม่เสียปุ๊บก็มีเวลาได้เสียใจต้องทำเรื่องคนเดียวเพราะว่าเราเป็นลูกคนเดียวไม่มีเพราะพ่อเราเสียไปเจ็ดปีแล้วเราก็อยู่กับแม่สองแบบว่าดูแลแม่คนเดียวไม่มีญาติไม่มีอะไร ต้องไม่มีโอกาสได้ร้องไห้เลยต้องแบบไปเขตไปโรงพยาบาลแจ้งตายใบมรณบัตรติดต่อวัด ทุกอย่างเลยค่ะแบบคนเดียวมันแบบไวไปหมดเลย
จริงๆสาเหตุของการที่คุณแม่เสีย
ใช่
ทางคุณหมอว่ายังไงบ้าง
คืออะไรอ่ะ
คือตอนแรกค่ะหนูอะคิดว่าแม่ล้มแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่แบบเกิดเหตุทำให้แม่เสียชีวิตแต่จริงๆแล้วหมอบอกว่าไม่ใช่ครับคือที่ล้มเนี่ยเหมือนเกิดจากเส้นเลือดสมองตีบเหมือนคือหมอไม่ได้บอกว่ากระทันหันแต่ก็ไม่ได้บอกว่าโรคเนี้ยมันเป็นมาก่อนเพราะแม่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลยังเต้นยังแบบเมาทุกวันอยู่เลยอะไรเงี้ยหมอก็บอกแค่ว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบค่ะแล้วก็มันแบบกระทันกระทันหันที่ว่าตรงนี้ว่าหลังจากนอนไปคืนหนึ่งอะเลือดออกแล้วก็สมองบวมใช่ค่ะแล้วมันมีช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าปั๊มกลับมาได้แต่แม่ไม่กลับมาด้วยหัวใจกลับมาอย่างเดียวแต่ตัวไม่กลับมาเพราะน่าช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปอะค่ะเลือดมันไม่ไปเลี้ยงส่วนอื่นๆก็ทำให้ช่วงนั้นนะคะสมองบวมแล้วก็เลือดไหลในสมอง
อ้าวไม่ได้เกิดจากการที่ติดคอข้าวติดคอไม่ใช่
ใช่ ใช่ไม่เกี่ยวเลยคือตอนที่แม่ล้มไปอะเราก็อุ้มแม่ขึ้นมาบนเตียงแล้วคุยกันว่าแม่เป็นไรเนี่ยอะไรเงี้ยเขาบอกว่ากินข้าวกินก๋วยจั๊บแล้วมันติดคอก็เลยแบบหมดแรงรู้สึกหมดแรงลงไปแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ยังคุยกันปกติตอบโต้แต่พอถึงโรงพยาบาลปุ๊บไม่ได้คุยกันแล้ว
ก่อนหน้านั้นคุณแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมครับผม
ไม่มีเลยหนูอยู่กับแม่มาจนนั้นยี่สิบห้าปีแม่เข้าโรงพยาบาลครั้งเดียวแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรด้วยใช่ค่ะไม่เคยเจ็บป่วยแม้แต่ปวดหัวก็ไม่เคยเห็นแม่บ่นสักครั้งเดียว
อย่างนี้พอคุณหมอแจ้งมาว่ามันเป็นภัยเงียบอย่างแบบว่าเส้นเลือดตีบนี้เราตกใจไหมว่าอาการมันไม่เคยแสดงออกเลย
ค่ะ หนูตกใจมากจนถามคุณหมอว่ามันเกิดจากการที่เขาใช้ชีวิตอย่างนี้หรือเปล่าก็เล่าหมดเลยว่าแม่ใช้ชีวิตยังไงตั้งแต่เราเราโตมากับแม่ใช่
ใช้ชีวิตยังไงบ้างคุณแม่ใช้ชีวิต
กินยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเล่าให้คุณหมอฟังหมดเลยว่าเกี่ยวไหมคุณหมอว่าที่เล่ามามันก็หมายถึงว่าแม่เขาเป็นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ตลอดแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยแต่คุณหมอว่าที่พูดมาหมดอะไม่มีผลเลยไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าตับแข็งแรงมากแม่ดื่มดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่หนูเกิดอะค่ะตั้งแต่ก่อนนั้นอีกสามสิบสี่สิบปี ไม่แต่คุณหมอว่าตับแข็งแรงแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเอ่อหัวเอ่อเอ่อเส้นเลือดในสมองตีบได้ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันครับ
อ่ะ อ่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือพอเราพอเราเห็นแม่ก็คือแบบว่าก็ช็อกเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้ลากันเลย
ไม่มีโอกาสได้คุยเลยตอนที่หัวใจหยุดเต้นนะคะหมอโทรมาหนูก็รีบไปโรงพยาบาลเลยเพื่อจะแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปถึงปุ๊บปั๊มเสร็จแล้วแต่ว่าหมอบอกว่าแม่ไม่ตื่นแต่ว่าปั๊มแล้วหัวใจเต้นแล้วแต่ว่าแม่ไม่ตอบสนองอะไรเลยแต่ว่าหัวใจอะเต้นแล้วหนูก็เลยบอกต้องรอต้องทำอะไรเขาก็บอกว่าอาจจะต้องรอแป๊บนึงหลังจากปั๊มหัวใจอะไรเงี้ยเราก็รอมาคืนนึงคืนนั้นนะคะก็คือหมอบอกว่าตอนนี้เลือดออกในสมองแล้วสมองบวมแล้วทับก้านสมองแล้วหายใจเองไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือ ทำอะไรไม่ได้คืออย่างโชคดีเลยคือเป็นเจ้าหญิงนิทราอะไรเงี้ยแล้วแม่เคยบอกเราไว้เสมอว่าไม่อยากให้เป็นภาระไม่อะไรเงี้ยก็คือเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าไม่อยากให้แม่เจ็บแล้วอะก็อยากให้แม่ไปแบบสบายที่สุดก็คือไม่ได้ให้คุณหมอดึงเอ่อเครื่องช่วยหายใจแต่ว่าให้แม่ค่อยๆไปของแม่เองแบบก็คือไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
ก็คือไม่อยากให้คุณแม่ทรมาน
ใช่ค่ะไม่อยากให้หมอเจาะเลือดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าทำมาก็แม่ก็ทรมานอีกในในอนาคตถ้ามันดีใช่ใช่ค่ะก็ให้ท่านไปเองโดยที่แบบไปกับเครื่องช่วยหายใจเลยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆพอมันเป็นเรื่องเส้นเลือดตีบถามคุณหมอไหมว่าจริงๆมันเกิดจากสาเหตุอะไรถ้าไม่ได้เกี่ยวกับสุราหรือว่าตับแข็งหรือว่า
คือตอนแรกหนูคิดว่ามันเฉียบพลันหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่คุณหมอก็ไม่ได้บ่งบอกเพราะเหมือนแบบพอมาตรวจหัวใจก็เจอว่าตอนที่ไปตรวจแล้วอะมีกล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนตายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบคือหมอไม่ได้ระบุเลยว่า มันเกิดได้จากอะไรอะไรอยู่ๆก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลงในใบใบมรณะว่าเส้นเลือดในสมองตีบ
คุณแม่อายุเท่าไหร่อะคะ
หกสิบค่ะหกสิบปีนี้
จริงๆพอได้รู้นะตอนนั้นแล้วมันเกิดเหตุทุกอย่างประดีประดังมาเราตั้งสติยังไงบ้างหรือว่า
คือหนูก็อยู่กับแฟนค่ะแล้วก็แบบสิ่งที่รู้เลยก็คือแม่อย่างที่บอกว่าบ้านหนูจะคุยกันเรื่องความตายทุกวันเช้ากลางวันนี้แม่จะพูดตลอดว่าถ้าแม่เป็นอะไรนะหนูเดินเข้ามาในห้องนะเปิดเก๊ะนี้นะทุกอย่างเอกสารแม่จะเขียนไว้หมดว่าต้องทำอะไรบ้างเราก็รู้แค่ว่าเออพอแม่เสียเราก็กลับบ้านไปตามตามสิ่งที่แม่บอกไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแม่ก็จะคือเขียนรายละเอียดไว้หมดเลยว่าต้องติดต่อใครบ้างไปที่วัดไหนไปที่อะไรจะบอกไว้หมดเลยทุกอย่างก็คือพร้อมหมดอยู่แล้ว
ก็คือถ้ามองในแง่ธรรมะคือคือคุณแม่เตรียมตัว
แทนแทนชีวิตไว้แล้ว
ใช่ภายในเพราะตอนพ่อเสียค่ะเขาก็จะเก็บของเก๊พ่อเก๊แม่ไว้เรียบร้อยตอนพ่อเสียแม่ก็ไปที่เก๊พ่อแล้วก็ไปทำเรื่องตามเลยเหมือนตอนแม่หนูก็ทำตามแบบนั้นก็คือจบทุกอย่าง
อ่ะ อย่างตอนนั้น
จากจากอาการของคุณแม่อย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนเราต้องหันมาดูแลสุขภาพหรือว่าใส่ใจในแบบแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆของตัวเราเองไหม
มากๆเลยค่ะตอนหนูคุยกับคุณหมอเลยว่าแบบคือคือหนูเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่เที่ยวอยู่แล้วไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่อะไรอยู่แล้วก็ถามว่าแบบว่ามันมีสิทธิ์เป็นได้ไหมอะไรเงี้ยคือคุณหมอก็เหมือนแบบบอกว่าไออันเนี้ยมันไม่ใช่โรคที่แบบค่อยๆเป็นมามันสามารถเป็นได้เลยหรือเป็นเองอาจจะเกิด
ฉับเฉียบพลัน
ใช่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบอุ้ยน่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดีว่าหนูเป็นคนที่ไม่เที่ยวแล้วก็ช่วงนี้หันมาออกกำลังกายด้วยก็เลยแบบว่า
แสดงว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ที่เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจ
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าบวมแล้วก็เลย
ใช่ค่ะใช่เหมือนเลือดบางเส้นอ่ะไม่ไปเลี้ยงสมองบางส่วนอะไรเงี้ยคือหนูก็งงว่าตอนนี้ตอนที่แม่ล้มอยู่แล้วอุ้มขึ้นมายังคุยกันอยู่เลยตอนอยู่บน
แม่ก็ยังมีสติอยู่
ใช่ตอนอยู่ ambulance น่ะแม่บอกเลยว่าขอน้ำหน่อยอุ๊ยแม่เขาจะเป็นคนแบบไม่ชอบกลัวหมอจะแบบยังจะดึงสายน้ำเกลือยังแบบยังคุยกันอยู่เลยยังมีแบบแรงคุยทุกอย่างปกติดูมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแค่ หายใจแปลกๆอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ
แล้วตอนไหนที่ต้องปั๊มหัวใจ
ตอนที่ไปส่งถึงถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วหมอบอกว่าต้องเข้า ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยหนูบอกเข้าเลยค่ะก็เข้าเลยเขาก็เข้าเอ็กซเรย์สแกนสมองเลยแล้วเราเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรละกลับได้เพราะว่าแม่ยังตอบโต้ได้อยู่ยังแบบยกมือคุยได้อะไรเงี้ยพอออกจากที่โรงพยาบาลมาได้ไม่กี่ชั่วโมงค่ะสักสามสี่ชั่วโมงหมอโทรมาบอกว่าตอนนี้แม่หัวใจหยุดเต้นกระทันหันจะขอปั๊มอะไรเงี้ยหนูบอกปั๊มเลยค่ะหนูก็รีบไปโรงพยาบาลเลยไปถึงปุ๊บคือปั๊มเสร็จแล้วแล้วก็หัวใจกลับมาแล้วแต่ตัวแม่ไม่กลับมาด้วย
ก็คือแม่ไม่ได้กลับมาตื่น
คือใช่คือเหมือนคนหลับปกติค่ะแต่ว่าหัวใจเต้นแล้วเต้นด้วยด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะประมาณนั้นแล้วก็เหมือนช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปนั่นแหละเลือดมันไม่ไปเลี้ยงตับไม่ไปเลี้ยงไตไตก็วายตับก็พังอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เสียหมดเพราะเลือดไม่ไปเลี้ยงก็เลยแบบทำให้เกิดแบบสมองที่มันตีบอยู่แล้วมันก็บวมขึ้นแล้วก็เลือดออกแล้วก็ทับก้านสมองทำให้หายใจเองไม่ได้
ก็คือไม่สามารถผ่าตัดได้
คุณหมอบอกว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างไม่มีอะไร stable เลยแล้วก็
อ่า
ทุกอย่างมันมีข้อจำกัดหมดคือผ่าตัดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ตายระหว่างทางแล้วคุณแม่ก็เจ็บตัวด้วย
อ่า
จะไปฉีดสีเพื่อเข้าเส้นเลือดวัดว่าเส้นไหนที่ที่แบบว่าอุดตัน
ที่มันแตก อืม
ก็คือระหว่างทางอ่ะอาจจะเสียชีวิตได้ทุกอย่างแบบมีข้อจำกัดหมดเลยอะไรเงี้ยเขา
มีความเสี่ยงหมดเลย
ใช่แล้วเขาให้ชั่งน้ำหนักว่าจะยังไงหนูก็ถามคุณหมอว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ที่แบบจะรักษาตามอาการไปดีกว่าหรือว่าจะไปทำคุณหมอบอกว่าแบบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่แบบไม่ควรทำอะไรเลยควรแบบประคองแม่ไปเรื่อยให้แบบเขาแบบสบายที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบเห็นตรงกับคุณหมอแล้วก็
มองยังไงบ้างกับการที่คนบอกว่าถ้าถ้าถ้าจะแม่พูดเรื่องความตายทุกวันหลายคนมองว่าเป็นลางแต่หลายคนก็มองว่ามันเป็นการเตรียมตัวในเรื่องธรรมะตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
หนูมองว่ามันเป็นการเต็มตัวค่ะเพราะว่าคือแม่หนูบอกตลอดว่าเราไม่รู้เราจะไปตอนไหนช้าเร็วไม่มีโอกาสรู้เลยจะเด็กจะหนุ่มจะแก่อะไรเงี้ยแล้วแม่หนูไม่เคย เออไม่เคยแบบว่าไปเจ็บป่วยไม่เคยไข้เราเลยแบบไม่รู้สึกว่ามันเป็นลางแต่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แม่เตรียมไว้ให้เราแล้วว่าควรจะต้องทำไงเพื่อไม่ให้แบบลำบากเราหรือเป็นภาระเราเพราะหนูเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งหนูไม่รู้เลยว่าแบบแม่เตรียมอะไรไว้แบบวันหนึ่งแม่เสียหนูจะแบบแบงค์แล้วหนูจะงงหนูจะแบบงงไปหมดว่าหนูต้องทำอะไรฉันต้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือแม่ทำไว้ให้หมดเลย
การที่เป็นลูกคนเดียวมันลำบากไหมครับ
มันมันมันตอนแรกมันแบบว่ามันตอนแรกพ่อเสียก็รู้สึกว่าตอนที่พ่อเสียเรายังไม่ได้ทำงานเลยจนตอนเนี้ยรู้สึกว่าทำไมพ่อรีบไปจังเลยแบบยังไม่ยังไม่ได้ได้ใช้เงินหนูเลยอ่ะจนมาแม่เนี่ยเราคุยกันว่าเราจะซื้อบ้านเดือนนี้บ้านที่จะซื้อจริงๆจะซื้อเดือนนี้หรือสิ้นปีเนี้ยคุยกันทุกวันว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงทำไมถึงรีบไปจังเลยพอแม่ไปเสร็จปุ๊บหนูก็คือเป็นตัวคนเดียวของแบบนามสกุลหนูคือไม่มีญาติเพราะว่าบ้านหนูไม่มีญาติอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เคว้ง
คือเหมือนเราเหมือนตัวคนเดียวดีว่าหนูมีแฟนแล้วก็มีน้องที่อยู่ด้วยกันสามคนทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เยียวยาเราได้ตรงนั้นแล้วก็ หลังจากวันที่เผาเสร็จอะค่ะไปลอยอังคารเสร็จปุ๊บมาถึงบ้านปุ๊บทุกคนในบ้านนั่งนิ่งกันหมดเลยค่ะแบบว่า จะทำอะไรดีแบบว่าทุกอย่างมันเงียบเพราะปกติแม่ก็จะเดินออกมาแล้วหยิบของกินทำนู่นทำนี่ชวนคุยแล้วเราก็งงแล้วว่าแบบ เฮ้ยอะไรเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เสียใจเลยระหว่างทางที่เพราะหนูต้องจัดงานเจ็ดวันยาวๆคนเดียวต้องดูแขกทั้งหมดคนเดียวพอวันที่เราแบบถึงบ้านปุ๊บนั่งเฉยๆปุ๊บ มันไวไปหมดเลยแบบถึงรู้อยู่แล้วว่าแบบคนเราต้องตายแต่ว่ามันไวจังเลยแบบยังไม่มีโอกาสได้ลากันเลยหรือแบบแม่ยังไม่ทันได้เห็นบ้านที่เรากำลังจะซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
จริงๆคุณแม่ยังเป็นห่วงอะไรเราอีก
จริงๆแม่ไม่เป็นห่วงอะไรหนูเลยเพราะว่าหนูดูแลตัวเองได้ตั้งแต่แบบสิบเจ็ดอะค่ะแล้วก็แบบดูแลแม่มาตลอดอยู่ด้วยกันมาตลอดคิดว่าแม่ไม่ห่วงอะไรเลย
อืมหลังจากนี้ไปเราจะวางแผนชีวิตยังไงบ้างเพราะว่า
อืม
เมื่อกี้เราก็บอกญาติก็ไม่มีครอบครัวตัวคนเดียวไปไม่มีพี่น้อง
ใช่ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราก็มีแผนที่เราจะซื้อบ้านเดือนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะไปดูบ้านแต่ว่า ก็แบบยังไม่ค่อยมีแบบกำลังใจที่รู้สึกว่าอยากจะไปดูบ้านเพราะว่าตอนที่เราซื้อปุ๊บมันไม่มีแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็คงต้องเดินต่อเพราะว่าแม่พูดตลอดว่า ถ้าแม่ตายเนี่ยแม่ก็สบายละหนูอยู่อ่ะคือหนูว่าลำบากหนูต้องดิ้นรนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนั้นนะครับ
อืมไม่โทษทีนะแม่แม่จะกินเหล้าแต่แม่ก็ดูเป็นธรรมะมากเลยเนอะ
อืม ถือว่าจะ
คือเขาเขาก็คิดอย่างนี้ตลอดเพราะว่าพ่อหนูก็แบบเหมือนที่บ้านจะเป็นอย่างนี้ตลอดว่าแบบเนี่ยคนตายอ่ะสบายนะไม่ต้องมาร้องไห้นะ
เออ
อยู่อ่ะลำบากอยู่อ่ะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดอย่างนี้ตลอดใช่ใช่ครับ
เข้าใจสำหรับเราเนอะ
ถือว่าสภาพจิตใจตอนนี้ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ถ้าได้ทำงานนะคะทุกอย่างปกติหนูทำงานหนูไลฟ์สดอย่างเงี้ยยันเที่ยงคืนตีหนึ่งปุ๊บพอเสร็จปุ๊บอะเอาละคิดแล้วว่าเอ้ยจะไปมองมองแล้วแม่จะเดินมาไหมอะไรเงี้ยแบบเพราะปกติเวลาเราไลฟ์สดงานเลยเขาจะชอบแอบดูตรงกระจกโต๊ะแต่งหน้าแบบว่าภูมิใจเขาจะหนูลูกชายอุ้ยลูกชายไลฟ์สดอีกแล้วลูกชายขายของอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วแบบมันก็แบบเคว้งๆเหงา
จริงๆมันแยกประสาทยังไงบ้างกับการที่เราต้องเสียใจด้วยแต่ว่าอยู่อีกมุมนึงเราต้องมาทำงานเพื่อที่จะสร้าง
ๆก็
energy
หลังจากเผาเสร็จลอยอังคารเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งหนูไลฟ์สดลูกค้าเลยไลฟ์ไปร้องไห้ไปลูกค้าก็ เออไม่เป็นไรนะแบบหยุดก็ได้นะหนูบอกไม่เป็นไรค่ะเราให้มันจบงานแต่ก็เหมือนเล่าเรื่องแม่ไปด้วยขายของไปด้วยร้องไห้ไปด้วยแบบมันแบบปรับตัวไม่ทันแบบเฮ้ยเพิ่งจะได้พักแบบก็ต้องขายของทำงานเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้ำตามันก็มาเองเพราะว่าเล่าว่าแบบปกติถ้าฟลุ๊คนั่งไลฟ์เงี้ยแม่จะมายืนตรงนี้นะอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยไลฟ์ปุ๊บแล้วอ้าว ไม่มีแม่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบน้ำตาไหลออกมาเองตอนที่ไลฟ์สดไปด้วยอะไรเงี้ย
แต่หลายคนที่ดูไลฟ์เขาเข้าใจเนอะเพราะบางคนก็จะดราม่าว่าอ้าวโทษทีแม่เพิ่งเสียทำไมถึงแบบ
ใช่เพราะว่าหนูหนูว่าตั้งใจเลยว่างานแม่หนูเจ็ดวันหนูจะไม่เอางานหนูจะเคลียร์งานออกจากงานแม่ทั้งหมดเพราะว่าหนูจะอยู่กับหนูไปอยู่ที่วัดเลยแล้วก็แบบเจ็ดวันนั้นหนูให้แม่เต็มที่เลยงานศพแม่หนูทำทุกอย่างให้เต็มที่สิ่งที่แม่ชอบทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นคือหนูต้องทำงานต่อไม่มีทางเลยโอกาสได้มานั่งแบบอันนี้ละค่อยไปคุยกันตอนนอนตอนแบบว่าอยู่คนเดียว
แม่มาหาไหม
ไม่มีเลยค่ะตอนพ่อก็ไม่มาอยากให้มามากแบบไม่มาเลยใช่ไม่มีใครมาสักคน
เขาไปสบายแล้ว